คอหาน มีทั้ง ชักโครกนี่ก็คือเพื่อ
ทราบเกี่ยวกับการจัดงาน ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 23 ถึง 20
ทนงศักดิ์ นรดี กำนันตำบลกู่ ท่าน ผู้ใหญ่ ท่านผู้ช่วย ท่านสบต.ปรางค์กู่ของเรานี้ได้ นะมี ความเห็นนะตกลงร่วมกันที่จะน่าจะได้โอกาสแม้จะเป็นงานกระชั้นชิด แต่ถ้าเราท่านทั้งหลายได้ร่วมมือหลังนี้ได้สร้างมานะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะหลายปี ก็ยังไม่ก็เกรงว่าญาติโยมที่ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่แรกในการวางศิลาฤกษ์ ในการ
สายบุญสายศรัทธาที่จะมาร่วมทำบุญนะครับโดยเฉพาะบริบท
บุญผ้าป่าสามารถจัดได้หลายครั้ง ตามที่เรา ต้องการตามที่เราพร้อม
สามของ ตำบลกู่ของเรา ซึ่งปีนี้
พระสงฆ์ทางวัด ท้องที่ท้องถิ่นก็ได้กล่าวแถลงไปแล้ว
ช่างภาพมาเห็นไหมอีปินอันนี้ อันนี้ เออนี่ เดี๋ยวไลน์ก็เลย ผู้ละใบผู้ละใบเออ
3 ค่ำเดือน 3เป็นบุญใหญ่นะครับของพี่น้องชาวตำบลกู่นะครับในงานก็จะมีการ จัดนิทรรศการ การออกร้านค้าสินค้าโอท็อป
และก็องค์การบริหารส่วนตำบลกู่ พร้อมทั้ง พี่น้องชาววัดปรางค์กู่ ทำบุญ ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับที่วัดปรางค์กู่แล้วก็มาดูทางคณะสงฆ์ทุกรูป เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกู่นายกประสิทธิ์เจนพิทักษ์คุณ
ที่ จะได้ มาทำบุญนะครับเนื่องในวัน ฉลองโบสถ์
สองคน กระเป๋า อะไรเสีย เขาเสียหมด